สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะทำให้รู้จัก Leaman ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตามสโลแกนที่ว่าคุณภาพนาโกย่าราคามิตรภาพครับ Leaman นะครับได้ปรับโครงสร้างราคาใหม่ทั้งหมดเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ และก็นโยบายของ Leaman เองนะครับผม Leaman รุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับคือ Leaman ลาคุรุนะครับผมซึ่งแปลว่าหมุนได้อย่างไหลลื่น Leaman จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่บริษัทใหม่นะครับเปิดมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับในนาโกย่าโดย Leaman เนี่ยเริ่มต้นทำในอุตสาหกรรมของเครื่องเขียนมาก่อน และในปัจจุบันนี้นะครับ Leaman ก็ได้พัฒนาโรงงานนะครับให้ผลิตแต่คาร์ซีทดังนั้นในญี่ปุ่นเองเนี่ยครับ Leaman ถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตคาร์ซีทเพราะในตัว Leaman เองนะครับในบริษัท Leaman เองไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยอย่างเป็นเฉพาะเจาะจง แต่ทำคาร์ซีทเป็นของตัวเอง ถือว่าเป็นงานหลักของแบรนด์แบรนด์นี้เลยครับ Leaman ทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแตกต่างกันที่รายละเอียดเล็กน้อย ทางด้านนี้คือ Leaman รุ่น Natural นะครับและตัวนี้คือ Leaman รุ่น ลาคูรุ Premium ทั้งสองตัวนี้ครับมีโครงสร้างมาตรฐานเหมือนกันนะครับแตกต่างกันที่ออปชันเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มดูจากตัวนี้กันก่อน ตัวนี้นะครับเป็น Leaman Natural นะครับจะมีสีให้เลือกอยู่ สอง สี จะมีสีตัวนี้นะครับจะเรียกว่าสี Arc Grey นะครับแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับเป็นโทนนี้แหละครับแต่จะออกอมเขียวนิดนึง ตัวนี้นะครับเป็น Leaman ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า Natural Natural ก็คือธรรมชาตินะครับแต่ก็จะมีคำถามหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะ Leaman ธรรมชาติตัวนี้ Natural เนี่ยผลิตจากผ้าฝ้ายออร์แกนิกหรือเปล่า ตัวนี้เราผลิตขึ้นมาจากผ้าที่มีคุณสมบัติที่ป้องกันการลามไฟ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นในรถยนต์แล้วเนี่ยตัวนี้ถือว่าปลอดภัยมากกว่า แต่คุณสมบัติต่างๆนะครับในเรื่องของความรู้สึกที่ใกล้ชิดธรรมชาติ สีสันต่างๆ ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ยังคงอยู่เต็มเปี่ยมใน Leaman Natural ครับ เนื่องจากผลิตและก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัว Leaman เองเนี่ยครับมีความเป็นญี่ปุ่นแบบเต็มที่เลย ไม่ว่าจะเป็น detail ในเรื่องของความละเอียดปราณีตในเรื่องของการตัดเย็บนะครับวัสดุที่เอามาเลือกใช้ อย่างตัวเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยข้างในเนี่ยเป็น Memory Foam เกือบทั้งตัวเลยนะครับ เรียกได้ว่าน้องที่เข้าไปใช้งานเนี่ยสามารถได้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายในเวลาเดียวกัน ตัวหัวหัวเข็มขัดตัวเนี้ยตัว belt ตัวเนี้ยครับที่เห็นอยู่เนี่ยครับมันจะเป็นออกสีเทาๆตัวเนี้ยแท้จริงแล้วข้างในเนี่ยครับเป็นโลหะนะครับเป็นเหล็กกล้าเลย แต่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมาบอกว่าถ้ารถยนต์ตากแดดเนี่ยครับเมืองไทยก็ร้อนนะครับถ้าเกิดว่าเหล็กตัวนี้มันสะสมความร้อนไว้ ถ้าเกิดเวลาที่น้องมาใช้เนี่ยครับนาบลงไปก็อาจจะเกิดความรู้สึกร้อนได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยหุ้มพลาสติกเอาไว้อีกชั้นหนึ่งตรงนี้เลยไม่ใช่พลาสติกนะตรงนี้เป็นเหล็กแล้วหุ้มพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง เหล่านี้คือสิ่งเล็กๆ น้อยๆนะครับที่คนญี่ปุ่นเขาจะใส่ใจในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์มากยิ่งกว่าประเทศอื่น อย่างตัวนี้เองนะครับ ตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้นะครับ ตั้งแต่ลูกของผมเนี่ยเกิดเลยนะครับผมตัวลาคุรุที่ใช้ตัวนั้นจะเป็นลาคุรุรุ่นธรรมดา จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเก่ากว่านี้ คือคำตอบเลยก็คือว่าที่ผมเจอกับตัวเองคือลีแมนลาคูรุเนี่ยออกแบบมาสำหรับเด็กเอเชียโดยตรงเลย เพราะว่าเด็กญี่ปุ่นกับเด็กไทยเนี่ยคือมีขนาดสัดส่วนสรีระไม่แตกต่างกันเลย คือเหมือนกันแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น ตัว support ต่างๆที่ลีแมนมีให้ตั้งแต่เริ่มเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องหาชิ้นส่วนอื่นๆ มาเพิ่มเติมใด ๆ เลย เพราะว่าทางโรงงานได้ออกแบบคิดค้นแล้วก็ผลิตตัว support พวก insert พวกนี้ มาครบสมบูรณ์แบบสามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยครับ เดียวเลยก็คือว่าให้เราเลือกนำเอา support พวกนี้เอาออกนำออกทีละชิ้นตามแต่ช่วงวัยที่ต้องการ เพราะว่าสรีระของเด็กเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จะค่อยๆ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่แรกเกิดแต่ สี่สิบเซนติเมตร ห้าสิบเซนติเมตร หกสิบเซนติเมตรขึ้นไป เหล่านี้เองเนี่ย insert พวกนี้ครับสามารถนำออกได้เรื่อยๆ ตามความต้องการ แต่ละชิ้นยังสามารถปรับแต่ง insert ได้ละเอียดยิ่งกว่านั้น เพราะว่าตัว insert เองยังสามารถที่จะเลือกฟองน้ำที่ support นี้ออกได้อีก หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องดึงออกเลยทั้งชิ้น เพียงแต่ว่าในในแต่ละชิ้นด้านในเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกฟองน้ำออกเป็นบางชิ้นได้ รวมอย่างชิ้นที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือชิ้นด้านล่างเนี่ยครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นคาร์ซีททั่วไปยี่ห้ออื่นเนี่ยเราต้องการที่จะใช้ก็คือใช้ออกก็คือออก แต่ถ้ารีของลีแมนเองเนี่ยครับใน หนึ่ง ชิ้นเองนะครับเขายังใส่ไว้อีก สอง ชิ้น หมายความว่าเออถ้าในช่วงเดือนนี้ เราก็อาจจะนำแค่ชิ้นสีฟ้านี้ออก แต่ถ้ายังไม่พอดีเราอาจจะลองเอาเข้าไปใหม่ หรือ ถ้าเกิดน้องโตแล้วเนี่ยครับ อาจจะเอาสีฟ้าออก แต่ยังคงสี ดำนี้ไว้นะครับ แล้วพอถึงสัดส่วนที่เหมาะสมเราจึงเอาสีดำนี้ออกด้วย และในขั้นตอนสุดท้ายเราจึงนำออกทั้งชิ้น ตรงนี้นี่เองครับคือคือหลักฐานที่บอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ จนขึ้นชื่อว่าญี่ปุ่นนี่มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นจริงๆ ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยลีแมนไม่ประนีประนอมแน่นอน ในส่วนที่ support และซับแรงเนี่ยลีแมนเลือกใช้เป็น Memory Foam นะครับ ในส่วนของ support ที่เป็น Memory Foam เนี่ยมีหน้าที่เนี่ยนอกจากให้ความสะดวกสบายตลอดการเดินทางแล้ว ยังมีหน้าที่หลักในการซับแรงกระแทกหากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ตัว Memory Foam ที่ลีแมนเลือกใช้เนี่ยครับมีให้ มากกว่าทิศทางเดียวนะครับ นอกจากทิศทางการชนทางด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยยังมีการ support ทางด้านข้าง เพราะว่าคาร์ซีทของ Leaman เนี่ยในรุ่นนี้เนี่ยผ่านมาตรฐานสูงสุดในโลกนั่นคือมาตรฐาน อาร์ หนึ่งสองเก้า หรือเรียกง่ายๆว่ามาตรฐาน I-size ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ต้องผ่านการทดสอบการชนที่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไปทางด้านข้างด้วย เพราะฉะนั้น Leaman ลาคูรุเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น Natural หรือ Premium หรือรุ่นใดๆก็ตามเนี่ยถือว่าเป็นคาร์ซีทที่ผลิตจากญี่ปุ่น และผ่านมาตรฐานสูงที่สุดในโลกคือ อาร์ หนึ่งสองเก้า I-size เป็นมาตรฐานของการใช้งานตั้งแต่แรกเกิดถึงประมาณ สี่ ขวบหรือ หนึ่งร้อยห้า เซนนะครับผม ซึ่งตัวนี้สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยประมาณ สี่ ปีนะครับ โดยการเอา insert นี้ออก คุณสมบัติโดดเด่นที่สุดของ Leaman ตัวนี้ก็คือการหมุนได้อย่างลื่นไหลสมชื่อของเขาว่าลาคูรุนะครับแต่ก่อนอื่นเลยต้องมาดูก่อนว่า Leaman เนี่ยครับหรือคาร์ซีทที่หมุนได้เนี่ยเราจะหมุนไปทำไมนะครับคาร์ซีทสำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับฟังก์ชันการหมุนเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันเกิดขึ้นเป็นเพราะว่าสำหรับน้องนะครับแรกเกิดถึงประมาณขวบครึ่งเนี่ยครับเราแนะนำให้เด็กนะครับนั่งหันหน้าเข้ากับเบาะเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับทั้งนี้เพราะว่าสรีระนะครับในเรื่องของกระดูกต้นคอและกระดูกสันหลังของเด็กยังพัฒนาการไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์นะครับหากเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับท่านั่งที่ปลอดภัยและเหมาะสมที่สุดก็คือท่านั่งหันหน้าเข้าเบาะนะครับหลังจากนั้นแล้วจึงหันหน้าออกจากเบาะได้เพื่อมีปฏิสัมพันธ์กับคนในรถหรือดูวิว เพราะฉะนั้นมันจะมีรอยต่อตรงนี้นิดนึงครับระหว่างหันหน้าเข้ากับหันหน้าออก ฟังก์ชันการหมุนถึงเกิดขึ้น แต่ถามว่าการหมุนเนี่ยมันเหมาะกับใคร นั่นแหละครับ คือจริงๆแล้วแท้จริงแล้วการหมุนนั้นเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณพ่อคุณแม่ต่างหาก เพราะเวลาที่เราต้องการที่จะเอาลูกเข้าไปในคาร์ซีทเนี่ยครับ เราเปิดประตูที่จะเข้ารถจะค่อนข้างลำบากในการจัดการพื้นที่ตรงนี้ หรือแม้กระทั่งคาร์ซีทติดตั้งนั่งแบบหันออกจากเบาะเนี่ยครับการที่เราต้องเอี้ยวตัวเข้าไปติดตั้งคาร์ซีทและลูกก็มีน้ำหนักตัวที่มาก แล้วก็ดิ้นอยู่ตลอดเวลาทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่สะดวก เพราะฉะนั้นการที่คาร์ซีทตัวไหนเนี่ยสามารถหมุนได้ เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณพ่อคุณแม่ขณะที่เอาลูกเข้าและก็ออก ทีนี้ปัญหาโลกแตกที่เกิดขึ้นนะครับกับคาร์ซีทที่หมุนได้นั่นก็คือเรื่องเสียง คุณพ่อคุณแม่ทราบหรือไม่ครับว่ามีหลายหลายยี่ห้อนะครับที่มีฟังก์ชันในเรื่องของการหมุนได้ เมื่อมีการหมุนได้เกิดขึ้นเนี่ยกลไกข้างในจะมีชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเวลาใช้งานไปสักระยะหนึ่งอาจจะไม่นานมากแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง จะเริ่มเกิดเสียงแก๊ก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 เวลาที่วิ่ง ผมเองนะครับเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่ ถ้ามีขวดน้ำกลิ้งอยู่หลังรถเนี่ยผมถึงกับจอดเลยนะ เพราะผมจะขับต่อไม่ได้เลย คาร์ซีทเหมือนกันครับ หากหากติดตั้งได้ถูกต้องถูกวิธีนะ Leaman เนี่ยผมกล้า confirm เลยนะว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เงียบมากๆเวลาที่วิ่ง อาจจะมีเสียงบ้างนะครับ เวลาที่เจอลูกระนาดหรือว่าทางขรุขระ แต่ถ้าวิ่งในทางปกติถนนทั่วไปทางด่วนทางถนนปกติเลยเนี่ย Leaman เนี่ยถือว่าเงียบมากๆครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความสบายนะครับในการนั่งคาร์ซีทสำหรับเด็กเนี่ยครับส่วนหนึ่งเลยมาจากในเรื่องของความร้อน และก็การสะสมความร้อนของคาร์ซีทตัวนี้ถ้าสังเกตได้นะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าส่วนที่สัมผัสกับผิวหนังเด็กนะครับจะผลิตจากวัสดุที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่า ทรี ดี Mesh หรือว่าเป็นผ้าตะข่ายสามมิติตรงนี้ครับซึ่งมันจะเป็นการลดผิวสัมผัสระหว่างตัวผ้ากับตัวผิวทำให้มีระยะให้อากาศไหลเวียนได้นะครับเมื่อเราเอา insert นี้พวกนี้ออกนะครับด้านล่างก็จะเป็น ทรี ดี Mesh เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่า Natural นะครับจะให้ความรู้สึกอบอุ่นอิงกับธรรมชาติ แต่ในเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ความใส่ใจตรงนี้ถือว่า Leaman ทำได้ดีมากนะครับหากเทียบกับคาร์ซีทในระดับราคาเดียวกันจากยุโรป ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าในยุโรปกับในเอเชียเนี่ยอากาศไม่เหมือนกัน อย่างในญี่ปุ่นเนี่ยครับเวลาที่เข้าสู่หน้าร้อนของญี่ปุ่นแล้วอากาศก็ร้อนนะครับไม่แตกต่างกับเมืองไทย เพราะฉะนั้นในในการออกแบบของนักออกแบบญี่ปุ่นเองก็คำนึงถึงเรื่องนี้เป็นหลัก แต่ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการระบายอากาศเนี่ยครับที่ดีมากๆเลยเนี่ยต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับคือ Leaman ตัว Premium นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับด้านบนเนี่ยครับจะเป็นผ้าในลักษณะเดียวกับ Natural แต่จะเป็นคนละสีนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติเหมือนกันคือคุณสมบัติในเรื่องของ Antiviral ในเรื่องของการป้องกันการสะสมตัวของไวรัสและก็แบคทีเรีย ซึ่งตรงนี้ครับผ้าที่เอามาใช้หุ้มตรงนี้เรียกว่าผ้า Aerotech การระบายอากาศเนี่ยครับด้านล่างของตัวรุ่น Premium เนี่ยครับจะมี ทรี ดี Mesh ที่เยอะกว่าเพื่อส่งเสริมในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีกว่าตัว Natural ครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องราคาเนี่ยครับคุณภาพนาโกย่าแต่ราคามิตรภาพมากๆนะครับถ้าเทียบกับคาร์ซีทจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เอง Natural เนี่ยราคาจัดจำหน่ายถูกมากๆนะครับราคาโปรโมชั่นเบื้องต้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ส่วนตัว ลาคูรุตัว Premium เนี่ยครับราคาก็แตกต่างกันอีกเพียงเล็กน้อย อยู่ราวๆ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ถือว่าถูกมากๆนะครับสำหรับคาร์ซีทที่ Made in Japan เลย ในเรื่องของการรับประกันคุณภาพสินค้าทั้งสองตัวนี้นะครับถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นลาคูรุจาก Leaman หากมีปัญหาภายใน สี่ ปีนะครับเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับไม่ต้องมีการเรื่องการซ่อมการรอนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะเคลมกลับไปที่ญี่ปุ่นหมดเลยนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ได้เลยโดยที่ลูกค้าไม่ต้องรอเลยนะครับ ลาคูรุ Premium เนี่ยครับตัวนี้จะมีส่วนที่แตกต่างกับตัว Natural อีกอีกชิ้นหนึ่งนะครับคือชิ้นนี้นะครับจะเป็นชิ้นที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุดตัวนี้จะโอบอุ้มสรีระนะครับแล้วก็ช่วยปกป้อง เด็กนะครับที่นั่งอยู่ในนี้จากทางด้านข้างได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวนูนนะครับสูงกว่าตัว Natural ตามปกติที่จะแบนราบกว่า นี่คือข้อสังเกตที่เห็นได้ชัดเจนอีกข้อหนึ่ง ในส่วนของผ้านะครับ ตัวผ้าตัวนี้จะมีglitter เล็กๆนะครับ จะให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกเงางามดู Premium มากกว่า ตัวนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ และที่สำคัญคือการออกแบบของ Leaman นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้ยังคงคำนึงถึงในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับมีรูระบายอากาศตัวนี้ที่ทำหน้าที่เหมือนกับการ flow อากาศ เพราะว่าการการที่เด็กนั่งเนี่ยครับจะทำให้เกิดความร้อนทางด้านหลังสะสมอยู่ที่ตัวคาร์ซีทการที่มีตัวรูพวกนี้ครับมันก็เป็นเปรียบเสมือนกับ Air Ventilation ทำให้เกิดการไหลเวียนไม่สะสมความร้อน แล้วก็ไม่เพิ่มความอึดอัดเวลาที่นั่งไปนานๆนะครับ เรียกได้ว่าด้านหน้าก็มี 3D Mesh นะครับ ด้านหลังก็มีช่อง Airflow อีกเป็นร้อยๆช่อง ตัวนี้ก็นับๆ แล้วก็ร่วม สามถึงสี่ร้อย ช่องเลย Leaman ถึงแม้จะผลิตจากนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่คู่มือและสัญลักษณ์พวกนี้นะครับทั้งหมดนะครับจัดทำเป็นภาษาไทยทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ว่าชิ้นไหนเอาออกตอนไหนการติด belt การหมุนการทำอะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ยครับถูกแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นความใส่ใจนะครับของบริษัทผู้นำเข้าคือบริษัท Sunshine and Baby ครับผม พอมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับ เราก็รู้จัก Leaman มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Leaman ลา-คู-รุ Premium หรือ Leaman Natural นะครับทั้งสองรุ่นนี้ยังมีdetail มีรายละเอียดปลีกย่อยอีก เดี๋ยวขอนำเสนอในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ